ผมมาอยู่นี่มาเฮ็ดงานเกี่ยวกับร้านอาหารครับเฮ็ดซูชิ ไอ้หม้องนั่ง ไอ้อัดคลิปอยู่นี่ก็ห้องพัก สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่เข้ามา เบิ่งคลิปนี้ ตอนนี้เวลา อยู่อิสราเอลก็ประมาณห้าทุ่มสิบนาที บ้านเฮาก็จะตีสี่กว่า หอนแต่เลิกงานครับพี่น้องหอนแต่เลิกงานมานั่งกินข้าว ทันได้กินอยู่หาพาข้าวไว้ ก็เลยคิดว่าสิอัดคลิปแนะนำตัวกับพี่น้องก่อนนี่ล่ะ บ่มีเวลาครับแต่กินข้าวก็ได้อัดคลิปก็อัดยามกินข้าวนี่ล่ะเวลาหายาก บ่มีเวลาว่าง คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง ผมนี่ตั้งใจ อยากเฮ็ดคลิปแนะนำ อิสราเอลคือแนะนำงานที่เจ้าของมาเฮ็ดนี่ วิถีชีวิตความเป็นอยู่อยู่ทางนี้นี่เป็นจั่งใด ก็เห็นอ้ายเพิ่นเฮ็ดใน YouTube หลายๆคนครับ ก็เบิ่งเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นแต่ว่าเวลาเจ้าของหั้นบ่มี มื้อนี้ก็ตัดสินใจอัดคลิปแรก คือคลิปแนะนำตัวก่อน แล้วผมแนะนำตัวแล้วผมจะพารีวิวเบิ่งห้องพัก คือห้องพักที่ผมพักอยู่ตอนนี้ ผมมาอยู่อิสราเอลได้ประมาณ จะสองเดือนครับ เดือนจะสองเดือนมายี่สิบเอ็ดพฤศจิกา ตอนนี้ก็จะจะสองเดือนแล้วใกล้แล้ว ก็บ่ค่อยได้รู้อิหยังหลายครับ แต่ว่าคันอันใดรู้คันพี่น้องสงสัยจั่งซี้ก็แสดงความเห็นถามเดี๋ยวผมบอก หรือว่าอันใดที่ผมบ่รู้ผมก็จะหาข้อมูลมาตอบให้คือเก่า คิดฮอดบ้านครับ คิดฮอดบ้านก็ได้แต่เว้านำโทรศัพท์ซี้ล่ะ มาอยู่นี่สองเดือนมีหมู่มานำผู้หนึ่งหมู่คนไทยนำกัน แต่ว่ามาอยู่นี่จะฮอดสองเดือนนี่บ่ทันเห็นหน้าคนไทยเลยนอกจากหมู่ผู้มานำกันนี่ ผมมาอยู่นี่มาเฮ็ดงานเกี่ยวกับร้านอาหารครับเฮ็ดซูชิ ไอ้หม้องนั่ง ไอ้อัดคลิปอยู่นี่ก็ห้องพัก เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างนอก แต่ว่ามันเวลาตอนนี้มันห้าทุ่ม มันก็จะบ่เห็นวิวทางนอก เดี๋ยววิวทางนอกเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งในห้องพักห้องหยังก่อนว่ามันเป็นจั่งใด ก็ถือว่าดีครับพี่น้องถือว่าดี เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ เป็นอพาร์ตเมนต์เพิ่นเช่าให้อยู่ ก็บ่คิดว่าสิได้อยู่ดีปานนี้ดอก สำหรับเราก็โอเค เอา เว้าหยังหลายบ่ได้ครับ เวลาเดี๋ยวก็สิได้ขอตัวไปนอน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องพักก่อน เอ้ย เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนดีกว่า ผมนี่ชื่ออ๊อฟนะครับชื่ออ๊อฟ อยู่อำบ้านอยู่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี มาอยู่อิสราเอลนี่เฮ็ดงานซูชิ มาได้เดือนกว่าๆจะสองเดือนแล้วครับ เป็นหนี้เป็นสินหลายก็เลยได้มาสู้ชีวิตพี่น้อง บ้านเรามันหากินลำบาก ผมชื่อออฟแต่ว่าช่องนี่ชื่อ Ninja อิสราเอลเด้อครับ คือมันเป็นจั่งซี้ บ่รู้ว่าสิเอาชื่อช่องว่าหยังคือเจ้าของนี่ชื่อออฟแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าเพิ่นเอิ้น Ninja เพิ่นเอิ้น Ninja ได้เป็น Ninja อิสราเอลก็เลยเอาเอาตามเพิ่นว่านั่นล่ะก็เลยเอาเป็นชื่อช่อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งห้องพัก อพาร์ตเมนต์มันเป็นห้องห้องห้องใหญ่ครับห้องรวม แต่ว่าก็ มีครัวครัวหนึ่งห้องน้ำห้องหนึ่งห้องส้วมห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนนี่ ผมอยู่กับคนไทยนำกันอีกผู้หนึ่งนี่ นอนแยกครับห้องส่วนตัว ห้องผมแล้วก็ห้องหมู่ ครัวนี่ใช้นำกันห้องน้ำใช้นำกัน สองคน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันนี่ อันนี้ ซูชิเอามาแต่ร้านครับนี่ล่ะไปเฮ็ดอันนี้ล่ะอันที่มาเฮ็ดอยู่อิสราเอลนี่ อันนี้ไก่ ทอดไว้กินมื้ออื่นเช้าทอดมาแต่ร้านพู้นล่ะคือผมว่าล่ะมันบ่ค่อยมีเวลา มันบ่ค่อยมีเวลาสิเฮ็ดคือต้องเฮ็ดแนวกินยามแลงนี่ ห้าทุ่มกว่านี่ต้องเฮ็ดเพื่อยามมื้อเช้าเลย อันนี้ไข่ต้มครับปลาแดกบองอีแม่ส่งมาให้แต่บ้าน แต่ส่งมานี่ใช้เวลาก็เกือบสองเดือนคือกันครับส่งนำก้นผมมาหน่อยเดียวหนแต่ฮอดนี่ อันนี้ห้องนอนผมครับห้องนอน ตู้เสื้อผ้า อันนี้ห้องผมก็ถือว่าดีครับ ถือว่าดีบ่ได้คิดว่าสิอยู่ดีปานนี้ อันนี้โต๊ะกินข้าว อ๋อ ไอ้ภาพก็สิบ่นิ่งนะครับ เสียงก็บ่มีไมค์ครับทดแล้วถือโทรศัพท์ก็บ่มี ภาพสั่นจั่งใดก็ขออภัย เสียงบ่ชัดก็ขออภัย นั่นห้องน้ำครับนี่หมู่อาบน้ำอยู่ อันนี้ก็ครัวครับ ครัวเพิ่นก็มีตู้เย็นให้ ในตู้เย็น นี่ครับครัวครัวใช้นำกันกับหมู่ โต๊ะนั่งกินข้าวมันเป็นห้อง ห้องใหญ่เติบอยู่ครับ ประตูนี่ก็ตู้เพิ่นมีทีวีให้นำครับแต่บ่ได้เบิ่งดอกแม่นเบิ่งก็สิฟังภาษาบ้านเขาบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวเรื่องราวการเฮ็ดงานที่ทำงาน คือจั่งใดเดี๋ยวผมสิเว้าเว้าให้ฟัง อี พี ต่อไป อันนี้จักรยานนะครับผมจักรยานไฟฟ้า สองคันอันนี้เพิ่นซื้อให้นะครับ เพิ่นซื้อให้แต่มื้อมาฮอดพู้นล่ะเพราะว่ามันต้องหม้องเฮ็ดงานครับหม้องไอ้ หม้องพักนี่มันค่อนข้างสิไกลกันจักหน่อย ก็ต้องใช้จักรยานไฟฟ้าแล้วก็ผมอยู่ ไฮฟาครับอยู่ไฮฟา ไฮฟามันก็เป็นอยากเป็นเขาคันบ่แม่นไฟฟ้าก็ถีบบ่ไหวครับเคยแบตหมดแล้วถีบบ่ไหว นี่ก็ระเบียง ผมพาไปเบิ่ง ระเบียงครับ ไว้ตากผ้า รายละเอียดข้างล่างนี่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทีหลัง ห้องพักรวมๆครับ เข้ามาในห้องเสียงเพลงหมู่เปิดเพลงอาบน้ำ ถ้าบ่นิ่งหรือเสียงบ่ชัดก็ขออภัยนะครับ เพิ่งเว้าก็จักสิเว้าว่าจั่งใดดอก ผมบ่เคยเฮ็ด คิดอยากเฮ็ดคือเพิ่น ขาไมค์เอ้ยไมค์ก็บ่มีขาโทรศัพท์ก็บ่มี มันก็เลยอยาก ตามมีตามเกิดไปก่อน เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆบ่ว่าจะเป็นการทำงาน ทำงานที่ว่าผมมาเฮ็ดร้านอาหารซูชินี่ ผมอยู่เทิงห้างครับเฮ็ดอยู่เทิงห้างเฮ็ดแบบใดงานอิหยังลักษณะงานแบบใด เดินทางไปแบบใดบรรยากาศทางล่างเป็นแบบใด ไปร้านค้าไปทุกทุกอย่างครับ การดำเนินชีวิตของผมนี่ผมจะมาเว้าให้ฟังเป็น อี พี อี พี ไป เพราะว่าแต่ละ อี พี มันอาจสิบ่ได้ยาวเพราะว่าผมบ่มีเวลา คือคือพี่น้องเห็นนี่แหละมาก็ได้มาไลฟ์มาเว้านี่ อัดคลิปตอนเจ้าของนั่งกินข้าวเพราะว่ากินข้าวแล้วก็ต้องนอน มื้ออื่นตื่นแต่เช้าเฮ็ดงานจักชั่วโมงรายละเอียดต้องเฮ็ดงานมื้อละสิบสี่ชั่วโมงครับผม แต่ว่ารายละเอียดนี่ผมสิ มาชี้แจงหรือลงรายละเอียดใน อี พี ต่อไป จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับแนะนำตัวฝากพี่น้องติดตาม ช่อง Ninja อิสราเอล คือติดตามออฟนี่แหละผมชื่อออฟ ในช่อง Ninja อิสราเอลอาจสิเว้าเร็วแน่นะครับตื่นเต้นจักสิเว้าจั่งใดบ่เคยเว้า แต่ก็พยายามที่สิมีหยังประสบการณ์ดีๆทั้งที่ดีแล้วก็บ่ดีมีสาระ บ่มีสาระก็สิมาลงสู่พี่น้องเบิ่ง อาจจะเบิ่งเบิ่งแล้วได้ความรู้เบิ่งเพื่อความบันเทิง สงสัยหยังอยากรู้หยังก็ถามผมไว้ ผมรู้ผมก็สิฟ้าวมาตอบคันบ่รู้ก็สิหาข้อมูลมาตอบคือเก่า จั่งใดมื้อนี้ผมก็ถือว่ามาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องแล้วเนาะช่อง Ninja นะครับ กดไลค์กดติดตามให้แน่ เป็นกำลังใจคนไกลบ้านสู้ชีวิตหรือว่าเฮ็ดคลิป ต่างๆบรรยากาศบ้านเพิ่นให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อความรู้ ผมก็สิพยายาม หาข้อมูลต่างๆที่มันคิดว่ามันเป็นประโยชน์ที่สุดล่ะครับเอามาลงสู่ฟัง การเก็บกระเป๋าสัมภาระเจอคนแบบใดมือมานี่อู้หลายอย่างเดี๋ยวผมมาลงใน อี พี ต่อไป แต่มื้อนี้ผมสิได้กินข้าวแล้วเข้าไปนอน เพราะว่ามื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออฟในเด้อครับ Ninja อิสราเอล โอเคมื้อนี้ก็คือสิได้เวลา ตอนนี้ จะเที่ยงคืนละอยู่บ้านเฮาก็จะตีห้า ก็เดี๋ยวจะขอลาพี่น้องไปส่ำนี้แล้วพ้อกัน อี พี สองเนาะครับเนาะ บ๊ายบายครับ